มื้อนี้วันจันทร์ที่ 17 ว่าซั่นดอก มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ฝนตกเบิดมื้อ แฮงหลาย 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 โอ้ย ถ่ายคลิปไปน้องแทนเบิ่งอีกก่อน น้องแทนเบิ่งผักยายเด้อ คลิปก่อนๆ หั่นทันได้งามเทื่อ บัดนี้คลิปนี้งามแล้ว ผักยายฝนตกเบิดมื้อ เห็นบ่ ตัดมื้อนั่น ตัดไปให้ยายเลี้ยง ตัดไปให้ไอ้นั่นจนเบิด บัดนี้ขึ้นอีกแล้ว อึ้งตึ้งอีกแล้ว งามไว มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ยายก็เลยมาย้ายอันนี้ ย้ายอันผักสลัด ย้ายผักสลัด ย้ายผักสลัด แล้วบัดนี้อันที่น้อยๆ นะ เบิ่งแหน่ เอาในบักอือมาถิ่มลงนี่ มันก็เกิดอยู่นี่ เอาไว้ให้ข่อยเด้อ เพราะว่า เขาสิว่าแต่กินยอดมัน เพราะว่า ระดมปลูกลงนี่แหละ น้อยๆ นะ นี่กินผักสลัดก่อนแม่ว่า มันเดี๋ยวกับผักอีตู่เกิด เดี๋ยวก็อันผักอีตู่ บักเขือเคียก็สิเกิดนำก้น นั่นล่ะ กินเป็นตอนเป็นตอนไปก่อน สิมาด้านนี้ก่อน สิไปถ่ายด้านนี้ ผักกำลังงาม ถ่ายคลิปก่อนหั่น มันบ่ทันได้งามหั้นนะ มันบ่ทันได้มีผัก มันทันได้มีต้นไม้หลาย ยายเลยสิเก็บคลิปไว้ นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้นะ ยายเอาลงยูทูบก็เฮ็ดเป็นแล้ว ไอ้งอนบ่สอนย่า บัดนี้มันสอนย่า ย่าก็เฮ็ดเป็นแล้ว เอาลงยูทูบถ่ายคลิป ย่าก็เอาลงยูทูบเป็นโลด เด้ ดอกไม้อันกำลังสิเป็นดอกนี่ ดอกอันนี้เดี๋ยวมันเป็นดอกแล้วก็สิถ่ายคลิปอีกไว้อีกอยู่ มันกำลังเป็นจูม กำลังเป็นจูม นี่ก็ดอกไม้หั่นล่ะ กำลังเป็น ตายไปแล้วงวดหนึ่งแล้ว ดอกไม้เป็นชุดเป็นชุดตัวเมียงนี่ ดอกไม้เขาเป็นชุดเป็นชุด ดอกไม้กำลังสิงาม นั่นล่ะ ก็เลยถ่ายไว้ก่อน ครึ้มล่ะ ฝนตกเบิดมื้อ ฝนตกเบิดมื้อ มื้อนี้หนาว กินข้าวแล้วยายก็มาโบ่งผักแล้ว มีหมาบ่ เฮือนหลังนั้นทั้งมีหมาทั้งย้าน เห่าเห่า นะ อัน มาเบิ่งผักคาวทอง ผักคาวทองถ่ายคลิปก่อนหั่น มันทันได้งาม เดี๋ยวนี้มันงามแล้ว อึ้งตึงแล้ว ผักคาวทองยาย อัน ผักคาวทองน่ะมันมีสองสี อันเอามาแต่บ้านฝรั่งหั่น สีม่วงๆ ก็เป็นว่านเป็นยาคือกันละ กินลง อันสีขาวคือสีขาวบ้านเฮา สีขาวคือของบ้านเฮา กำลังสิพ่นเอานั่นเก็บกินผักคาวทอง ปลูกปีเดียวแล้ว ปลูกปีเดียวแล้วโลด อันนี้สีนี่ก็กินได้ ฝรั่งเขาปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้ประดับ แอร์เขาเจ้า บักใหญ่ แอร์ ทั่วเฮือน <laughs> ทั่วเฮือน เพื่อนฝรั่งเขาเจ้าย่าง ให้ถ่ายเอา เขาย่าง ยายบ่ย่างดอก ยายคร้านย่าง ผัวกับเมียเขาเจ้าย่าง บ่ย่างแล้วนะ นอนกิน นอนกินอ้วนอยู่นี่แหละ โอ้ย อันล่ะ กำลังงามเลยค่ะ มันเป็นดอก ดอกนี่สีแดงใจวาย ตัวเขาเอิ้นอีหยังบุล่ะ ดอกอีหยังบุ ว่าสิถ่ายไว้อีกอยู่ นั่นล่ะ เขาอันนั้น เมียงนี่พุ้นน่ะ ดอกไม้ประตูนั่นกำลังงาม ดอกไม้พุ้นน่ะ เห็นบ่ ต้นไม้โป่งแล้วนะ ว่าหั่นใบไม้บ่ทันได้โป่ง ใบไม้บ่ทันได้โป่ง บัดนี้โป่งขึ้นมาเบิดแล้ว โป่งขึ้นมาเบิดแล้ว หญ้ามันคาขึ้นมาเบิดแล้ว ละ ย่างไปโซนนั่นก็เห็นดอกไม้ เอามาห้อยไว้ เมืองฝรั่งนี่ สำบายอยู่ เว้าบ่เป็น เพิ่นก็กายถอกกายทางก็บ่ได้ถามกันดอก ก็ฮาย ยกมือใส่ฮายแล้วก็แล้ว โอ้ เจ้าอยู่บ้านใด เจ้านั่นเจ้านี่ เขาเจ้าก็บ่ว่า เลยสำบายอยู่ เว้าบ่เป็นก็ได้ หมู่กายถอกกายทาง คันฝรั่งแท้เขาเจ้าบ่อง องแต่พวกไอ้ สิบ่แม่นฝรั่ง บ่ทักบ่ทายหั้นนะ บ่ทักบ่ฮายบ่เฮยจั่งซี้ อันฝรั่งอันนั้นแท้ๆ เขาเจ้า กายไปยกมือใส่ฮายโลด ฝรั่งแท้ๆ เขาเจ้าสิบ่อง เด้ ผักสะระแหน่ งามหลาย สะระแหน่ก็ได้ ฝนตกใส่ ปลูก บัดนี้อีนางเตี้ยเลยฝากซังซาย บูรพา ผักสลัด <laughs> อย่างละหน่อยเนี่ย ยายก็เลยเอามาลงนี่ หว่านไว้นี่ อันใดสิเกิดก็เกิด อันใดสิเกิดก็เกิด รถอีแม่พ่อตู้นี่ วนถีบอยู่เต็มเฮือนเต็มซาน จักม้างไปหยัง เนี่ยยาย ผักอีนางเตี้ยมาใส่นี่ มาหว่านลงนี่ แต่มันสิเกิดซั่นดอก นั่นละ อันผักแป้น ปลูกปีเดียวก็แล้วโลดหั่น ปลูกปีเดียวผักแป้น ผักสะระแหน่บ่ได้ปลูกอีกดอก บางหนึ่งหั่นยายก็เลยเอาบักถั่วมาสับลงอีก ก้าในบักถั่วนะ บักถั่วค้าง ก็เลยเอามาสับลงอีก มาสับลงนี่ไว้ซะซั่นดอก มาสับลงนี่ไว้ หั่นเด้ อันตังซ้ายนะหว่านไว้ถิ่มไว้ละ เกิดขึ้นมาแล้วสิได้กิน โอ้ ไม่ใช่ตังซ้าย อันนั้น ผักสลัด ผักสลัดนะ หว่านไว้ มันก็เกิด กินลาวก่อน กินผักสลัดก่อน จั่งสิย้ายแนวอื่น บักเขือเคียก็กล้าไว้แล้ว เขือเคียก็กล้าไว้หั่นละ เกิดแล้วก็ ผักตังซ้าย โอ้ ผักสลัดซุมนี้ใหญ่ก็กินหมดแล้วก็สิเอาบักเขือเคียลง ผักอันหนานบ่มีเห็นกล้าว่าซั่น นี่ก็สลัดหว่านถิ่มไว้แล้วก็เกิด แล้วก็เกิด แล้วใหญ่ก็กินลาว หอมป้อม สลัด อันผักโหมก็เลยว่าหว่านหนานนั่นกำลังสิขึ้นนะ ผักโหม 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 คันตัดหญ้าไว้นี่ เอามาถิ่มไว้นี่ ตัดหญ้านะ ตัดหญ้าเขาก็มาถิ่มไว้นี่ ว่าถ้าปลูกผักปลูกมีมันเป็นปุ๋ย ล่ะ หอมป้อม สลัด กับผักโหม ผักโหมพร้าวเฮาน่ะ ผักโหมพร้าวเฮา เมืองนี้เขาเจ้าก็หลาย ก็เด็ดยอดกิน ลวกกิน หาลานผักน้อยๆ อันหนานน้อยๆ หั่นกล้าว่าซั่น กล้าบักถั่วพุ่ม เพื่อนเอาให้ บักถั่วพุ่ม อุ้ย 8 นาทีแล้ว ยายกวนไม่ได้ 8 นาทีแล้ว ว่าสิถ่ายนี่ล่ะครับ เห็นบ่ ตาอีนางแหม่มกล้าผักนี่เห็นบ่ กล้าในบักถั่ว ในบักถั่วพุ่ม พุ้นน่ะ จักสิไปปลูกไส กล้าโพดกล้าเหลือ ในบักถั่วพุ่ม ในผัก จักสิไปปลูกไส อันนี้ก็จักในหยัง ในบักแตง อันขี้ไก่ก็มี ในบักแตงกิ่งก็มี พุ้นเด้ ฟืนพ่อตู้นี่ซื้อมาอีกนะ ดูซื่อ <laughs> ดูซื่อยังว่าพ่อเฒ่าอันนี้ ดูซื่อแท้ๆ ดูเฟ้อดูดังก็ยังว่า เอายายคือว่าคือดีแท้ล่ะ โอ้ย 9 นาทีแล้ว ล่ะ สต็อปก่อนเด้อ บายเพื่อนๆ